สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งแตงโมนะครับเด้อหลังจากลงกระสอบได้ประมาณ 3-4 มื้อมาแล้วนะครับ เหมือนเมื่อวานนี่ได้ไปซื้อปุ๋ยยูเรียมานะครับ สูตร 16 16 16ไปถามเจ้าของปุ๋ยเพิ่นแล้วเพิ่นว่าก็สามารถใส่ได้อยู่ครับ แต่บ่ต้องใส่หลายปานใดนะครับเนาะเพราะว่าต้นไม้มันยังอ่อนๆอยู่ เป็นไอ้ เพิ่นแนะนำมาว่าให้ใส่ปอก ผสมน้ำแล้วก็ฉีดนะครับ แต่ว่าผมว่ามันสิยุ่งยากไปก็เลยสิลงแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับเนาะต้นไม้ของเฮาก็ตั้งแต่ เริ่มปลูกมาจนถึงตอนนี้ก็ประมาณ 17-18 มื้อก็เกือบ20 มื้อนะครับเนาะ ก็ลองมาเบิ่งกันครับว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นต้นแตงโมครับ นี่มื้อนี้อากาศก็ดีดีพี่น้องคือจัง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหละครับเสียงอาจสิบ่ชัดเด้อพี่น้องลมมันหลาย ลักษณะของเพิ่นก็มีใบจริงขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้อง2ใบ3ใบใบที่4ที่5กำลังสิออกมากผมก็ คิดว่ามันเหมาะแก่การใส่ปุ๋ยล่ะครับเพื่อที่ซอยให้เพิ่น ขยาย รากขยาย ยอดนะครับเนาะ เห็นบ่พี่น้องผมก็ว่ามันก็งามพอใส่ได้อยู่เด้เนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือต้น แตงโมที่เฮา ลงไว้ สำหรับปุ๋ย นี่ครับพี่น้อง ไปซื้อมา1กิโล40 บาท <laughs> จักสิคุ้มบ่คุ้มปานใดเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ลงทุนไป หลายร้อยเลยเด้อนี่ ปุ๋ยนี่ผมซื้อ6ถุง6ถุงร้อย แต่ว่าซื้อมา7ถุงก็เป็นปุ๋ยสำหรับดินนี่120ปุ๋ย40บักแตงโมเม็ดละ10 บาทเฉลี่ยแล้วก็300กว่านะครับ300เกือบ400ก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ ลองมาเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดครับผม สำหรับเม็ดปุ๋ยนะครับเด้อ มันสิเป็นเม็ดลักษณะนี่แหละคือกันมาพี่น้องเป็นเม็ดสีฟ้า ต้นหนึ่งใส่ประมาณส่ำนี้มันสิหลายบ่เนาะ ผมก็บ่แน่ใจนะครับเนาะใส่ แบบใดมันเป็นนี่เพราะว่าผมก็บ่ค่อยนี่ใส่จักน้อยๆนะครับเนาะ พอให้ อันนี้ บ่ใส่หลายใส่ขอบนอกเอาครับพี่น้อง อึ๊บ อ่ะ ส่ำนี้ไปก่อน <laughs> ย่านเพิ่นเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะบ่กล้าใส่หลาย ใส่แต่ขอบนอกๆไว้ก่อนเอาครับ <laughs> ผู้ขายเพิ่นบอกว่าบ่ต้องใส่หลายใส่จึงหนึ่งเพิ่นว่าใส่ อย่าใส่ใต้ๆเพิ่นว่าให้ ออกมาข้างนอกผมก็ นี่นะครับ พี่น้องเบิ่งนี่ตัวนี้จังโอ้ยเหลียวก็บ่เห็นนะพี่น้องใบเพิ่นปก หลายไปบ่เนาะ ผมก็บ่แน่ใจ เสริมกันไปนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับ จังคอยว่าเบิ่งใส่กันเด้อพี่น้อง ผมก็ใส่ห่างๆอย่างซี่ล่ะ นี่พี่น้อง ตัวนี้ขึ้นน้อยแต่เมื่อว่าจังได หรือประมาณนี้เนาะผมสิใส่นี่จังน้อยก็นะผมก็ยังบ่เห็นประมาณนี้เนาะ โอเคครับ นี่แหละครับ ใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะ เพื่อการเจริญเติบโต มันมีต้นหนึ่งนะพี่น้องผมว่ามันบ่ค่อยสิเจริญเติบโตดีปานใดนี่ผมว่าต้นนี่ มันผมฝังลึกเกินไปบ่เบิ่งลักษณะต้นเพิ่น นะครับเนาะ ใบเจริญเติบโตบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเบิ่งสังเกตซอยผมเนี่ยว่ามันโอเคบ่ สำหรับพวกอื่นนี่ก็โอเคครับ เจริญเติบโตดี search เข้าไปใน Google ถามเพิ่นนะครับว่าไอ้ใส่น้ำก่อนหือ สิใส่ปุ๋ยก่อนจั่งค่อยให้น้ำ ก็แบบนี้ก็สิใส่น้ำแหละครับเพราะ ให้ปุ๋ยละลายนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งค่อยว่ากัน มีหยังเกิดขึ้นแล้วก็สิรายงานมาให้เบิ่งซุมื้อล่ะครับ อัปเดตกันซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับการปลูกแตงโมจูบิลี่บนดาดฟ้า นะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางของเฮา ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ เซาพอส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิ มารายงานอีกคันว่ามันมีอีหยัง เกิดขึ้นหลังจากใส่ปุ๋ย <laughs> เฮ็ดหาเอาครับว่าแม่นเฮ็ดหาก็บ่แม่นดอกพี่น้อง เพราะว่าบนดาดฟ้านี่ผมก็เคยปลูก พืชผักสวนครัวมาบักอย่างหลายเลยแถวนี้เดี๋ยว ว่างๆผมสิลงรูปเก่าๆให้เบิ่งเด้อครับเด้อว่าแถวนี้นี่ มันเป็นสิ่งที่สวยงามมากเลยครับผม